วิทยากรของช่วงเล่าเล็กคนแรกนะครับ คนนี้นะฮะเป็นคนที่เอาความสนใจของตัวเองนะครับ ที่สนใจในเรื่องกาชาปองนะครับทำเป็นผลงานนะครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่บ้านเกิดของตัวเอง ขอเชิญนะครับ คุณทศพร สังข์ประคองนะครับ จากกลุ่ม Gacha Surat Thani นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมทูทศพรสังประคองนะครับ ก็ปัจจุบันเป็นพนักงานประจำทำเกี่ยวกับ Developer ทำ R&D ของบริษัทหนึ่ง แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษสอนมหาลัยด้วยครับกาชาปองสุราษฎร์ก็เกิดจากความชอบส่วนตัวนะครับ พอดีเราเป็นคนชอบท่องเที่ยว เวลาเราไปจังหวัดต่างๆ เราจะชอบเก็บของที่ระลึก ถ้าสมัยก่อนที่มีเยอะๆเลยก็พวกหลักกิโล พวกเสื้อสกรีนอะไรเงี้ย ผมชอบเก็บแล้วเราเป็นคนชอบถ่ายรูปด้วย เป็นตากล้อง แล้วก็ชอบถ่ายเก็บไว้ว่าเราไปพิชิตจังหวัดนี้มาแล้วนะ แล้วก็สร้างเป็นอัลบั้มของจังหวัดนั้นๆ ว่าเราไปสถานที่ที่หนึ่งได้อะไรมาบ้าง แต่จังหวัดสุราษฎร์เป็นจังหวัดบ้านเกิดของเราที่ไม่มีของที่ระลึกอะไรเลย เวลาคนไปเที่ยวสุราษฎร์ก็จะชอบหิ้วของสดไปฝากกัน อย่างเช่นไข่เค็มไชยาเนี่ยครับก็จะหิ้วเป็นกล่องๆไปฝากกัน แต่ไม่มีของชิ้นเล็ก ๆ ที่จะพาไปฝากคน เราก็เลยเกิดเป็นความคับแค้นใจของเราสมัยก่อนเฮ้ยทำไมบ้านเราไม่มีวะแล้วก็เราก็จะมีเพื่อนๆหลาย ๆ จังหวัดหลาย ๆ คนก็จะชอบถาม พอไปสุราษฎร์เขาจะถามเฮ้ยทูไปสุราษฎร์ไปเที่ยวไหนดี ไปกินอะไรดี เราก็อยากสร้างแอปพลิเคชัน แล้วก็ตัวกาชาปอง แล้วก็การทำงานของผมก็จะมีอยู่ 4 เรื่องนะครับที่เป็นหลักการทำงานของเราคือ 1 เราอยู่กับสิ่งที่ตัวเองรัก 2 ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด 3 เอาแค่พอเลี้ยงชีพได้ แล้วก็ 4 มันต้องดีต่อคนอื่นๆ อันนี้ก็เป็นจุดประสงค์หลักเราก็เลยสร้างชุดกาชาปองขึ้นมาครับที่สร้างเป็นชุดกาชาปองคือเราไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วเราก็เห็นโมเดลของเขาซึ่งเป็นของที่ระลึกที่น่าสนใจ ผมเป็นคนชอบหยอดกาชาปองด้วยเวลาเราไปเราก็จะตะเวนหลอด แล้วก็คิดมานานแล้วทำไมเมืองไทยถึงไม่มีคนทำสักที เราก็เลยเริ่มทำขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจที่ดึงของดีประจำจังหวัด ปูทะเลทำไมปูทะเลที่สุราษฎร์ถึงอร่อย มะพร้าวเกาะพะงันมีข้อดียังไง เราก็จะเล่าเรื่องในผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วเราก็พยายามส่งเสริมงาน handmade ครับ ผมไปเรียนปั้นดินมา ซึ่งมันเป็นปั้นดินไทยเป็นพวงกุญแจ แล้วก็เอาลงไปสอนชุมชนครับ ก่อนอื่นก็สอนคนใกล้ๆตัวก็ญาติพี่น้องครอบครัว แล้วก็ค่อยๆขยายไปครับ ก็อยากให้มันสร้างอาชีพให้กับคนอื่นได้ ผมว่าเทคโนโลยีถ้ามันบวกกับของอะไรที่จับต้องได้แล้วเดินร่วมกับชุมชนได้ มันจะไปได้ไกลกว่า แล้วก็ไปได้มั่นคงกว่า ที่จริงถ้าสั่งโรงงานที่จีนเหลืออันละบาทกว่าเงี้ยมันอาจจะได้กำไรมากกว่า แต่ผมว่ามันอาจจะไม่ยั่งยืนเท่ากับที่เราทำร่วมกับชุมชน เรามีอะไรที่จับต้องได้แล้วเราก็ใส่แอปพลิเคชัน เพราะปกติเราเป็นนักพัฒนาอยู่แล้ว เราก็สร้างแอปพลิเคชันเพื่อเล่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับจังหวัดสุราษฎร์ธานี อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาแอปพลิเคชัน อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันแรกของแอปพลิเคชันเรานะครับ ใน กาชาปองเราก็จะได้ลูกบอลมา1ลูกนะครับในลูกบอลเราก็จะมีของที่ระลึกซึ่งเป็นพวงกุญแจเป็นที่ห้อยโทรศัพท์แล้วก็จะมีกระดาษกระดาษหนึ่งที่เล่าเรื่องราวของสิ่งของนั้นๆอย่างเช่นอันนี้จะเป็นเงาะนะครับหลายคนไม่รู้ว่าเงาะโรงเรียนต้นกำเนิดมาจากจังหวัดสุราษฎร์แล้วก็จังหวัดอื่นเอากิ่งไปชำต่อกลายเป็นเงาะโรงเรียนแล้วก็เงาะโรงเรียนอร่อยกว่าเงาะทั่วไปยังไงมันก็จะมีเรื่องเล่ามีประวัติความเป็นมาของเงาะโรงเรียนที่เราเล่าเรื่องลงไปนะครับเดี๋ยวต่อไปก็อาจจะมีภาคเสียงทำระบบ2ภาษาเราค่อยๆทำไปเพราะโปรเจกต์นี้เรายังทำเป็นงานอดิเรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวก่อนหน้านี้จะมีคนถามว่าไปสุราษฎร์ไปเที่ยวไหนดีเราก็เลยทำไกด์สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ให้ทุกคนไปเช็คอินว่าไปที่ไหนมาบ้างแล้วก็จะขึ้นเป็นบันทึกการเดินทางของเราครับอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน AR ฟังก์ชันหนึ่งที่เป็นประตูทะลุมิติครับก็จะเป็นการทะลุประตูเป็นโลก310องศานะครับก็สามารถหมุนดูได้รอบๆเพื่อเป็นการ ทำให้คนสนใจที่อยากจะไปเที่ยวก่อนไปสถานที่จริงครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเกมโปเกมอนโกครับที่ให้คนเดินไปแล้วก็ไปเช็คอินพอเราไปเช็คอินมันก็จะเริ่มเปิดแผนที่เรื่อยๆทีละสถานที่สถานที่เพื่อเป็นการเก็บว่าถ้าเราได้ครบแล้วต่อไปอาจจะมีรางวัลหรือมีอะไรให้ตอนนี้ก็คุยกับททท.ของสุราษฎร์อยู่ครับก็ต่อไปถ้าเราทำทั้งประเทศในประเทศไทยเราไปเที่ยวไหนมาแล้วมาอาจจะขึ้นมาทั้งประเทศก็ได้อันนี้ก็จะเป็นบันทึกของที่ระลึกที่เราเก็บสะสมได้ครับก็จะมีว่าเราเก็บอะไรได้บ้างแล้วแล้วก็จะมีข้อความดูย้อนหลังว่าของที่เราได้มามันมีความสำคัญยังไงมีประวัติความเป็นมายังไงครับโอเคครับของผมก็จะประมาณนี้เล่าสั้นๆก็ติดตามพวกเราได้ทางเพจกาชาปองสุราษฎร์ครับตอนนี้ก็มีหลายๆจังหวัดที่ติดต่อมาด้วยความที่เราเป็น UX Designer ด้วยเราก็อยากพัฒนาอยากเรียนรู้จากผู้ใช้งานตอนนี้เราตั้งไว้เพียงแค่1ตู้เดียวแล้วก็ค่อยๆพัฒนาให้ของสุราษฎร์สมบูรณ์แล้วก็จะเริ่มค่อยๆขยายไปจังหวัดอื่นๆครับครับขอบคุณครับ